สวัสดีครับน้องๆทุกท่านนะครับ อาจารย์ดรชวลิตยงลำนะครับ จากสาขาวิชากัญชาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาศูนย์การศึกษาสมุทรสงครามนะครับ ทางสาขาของเราเนี่ยจะมีการเรียนการสอนตั้งแต่เรื่องของการปลูกนะครับ การสกัด การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากกัญชานะครับ รวมไปถึงสมุนไพรอื่นๆ ซึ่งทางสาขาวิชาของเราเนี่ยมีความประสงค์ที่จะ เปิดรับสมัครนักศึกษา ภาคปกตินะครับ ประจำปีการศึกษา 2565 นะครับ โดยมีคุณสมบัติก็คือน้องๆต้องสำเร็จการศึกษาชั้นปีที่ 6 นะครับ หรือ จบปวช ปวส หรือเทียบเท่านะครับ รวมไปถึงการมีเกรดเฉลี่ยนะครับ 6 ภาคเรียนการศึกษาตั้งแต่เกรด 200 ขึ้นไปนะครับ โดยสามารถมาสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 นะครับ ถึงวันที่ 30 มิถุนายน พศ 2565 นะครับ ซึ่งทางสาขากัญชาวิทยาศาสตร์เนี่ย เราเน้นและก็ให้ความสนใจกับการเรียนการสอนทางด้านกัญชาโดยตรงนะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่สนใจว่ากัญชาคืออะไร ปลูกอย่างไร ผลิตอย่างไร สกัดอย่างไรครับ ร่วมมาหาคำตอบด้วยกันนะครับกับเราได้ที่สาขาวิชากัญชาวิทยาศาสตร์ วิทยาลัยสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ พบกันในเร็วนี้นะครับ